สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Motaro Channel นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับอ่าซีรีส์ Patch Talk นะครับ จะเป็นการพูดคุยอ่า patch อัปเดตของเกม Skill Legend Royale ซึ่ง patch นี้จะเป็น patch หนึ่งจุดสามจุดหนึ่ง แล้วนะ จะเป็นอ่าตัว patch ย่อยนะครับ จะมีการปรับเปลี่ยน minor change นิดๆหน่อยๆนะครับผม เราไปดูการปรับเปลี่ยนของ patch นี้กันเลยดีกว่านะครับ ตรงนี้ครับผม patch note หนึ่งจุดสามจุดหนึ่ง จากนี้จาก Discord Official นะเขาบอกว่าสัปดาห์นี้จะมีการอ่าโฟกัสไปการปรับแก้ไข bug ที่เกี่ยวกับทัวร์นาเมนต์นะ แล้วก็ปัญหาอื่นเล็กๆน้อยๆแล้วก็นี่ครับผมมีการปรับ balance นิดนึง ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูการปรับ balance ของตัวฮีโร่แล้วก็สมบัติเป็นหลักกันดีกว่า ส่วนตัวพวกอ่า bug หรือว่าปรับ fix อะไรพวกนี้ก็ไม่ได้พูดถึงมากนะ ก็มาดูตัวฮีโร่นะครับผม ตัวพี่อ่า Tide Warrior นะ ซึ่งปกติแล้วเป็นฮีโร่ที่ผมไม่คิดจะเล่นเลยนะ ผมรู้สึกว่าตัวมันอ่อนมากๆ เพราะว่าเป็นตัวที่ขาด damage นะ ส่วนตัว passive ของเขานี่เป็นการเพิ่ม max เลือด ซึ่งน้อยกว่าพี่คนแคระแบบมากๆเลย แล้วก็ไม่ต้องมานั่ง อ่าไล่เก็บ skill โล่ที่เราไม่ต้องใช้ด้วย สำหรับเพื่อนที่ยังไม่รู้ตัว skill นี้นะจะเพิ่ม max เลือดตามอ่า skill โล่ที่เรามี โดยที่ที่ไม่ซ้ำกันนะ โดยทั้งหมดในบานหนึ่งแล้วมันจะมีอยู่เก้า skill มีอยู่เก้า skill ในราวนั้นๆ ซึ่งเอ้ยเก้า skill ที่เป็น common นะครับผม rare อีกสามเป็นสิบสองใช่ไหมครับ แล้วก็ skill ทองอีกหนึ่งเป็นสิบสามนะครับผม โดยทั้งหมดจะมีอยู่สิบสาม skill นะ ซึ่งลองเอา ยี่สิบห้าคูณสิบสาม ดูแล้วก็เออคูณสิบก็สองร้อยห้าสิบแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็มีอีกสามอีกเจ็ดสิบห้าบวกเข้าไปก็น่าประมาณสามร้อยยี่สิบห้าไหม max เลือดสามร้อยยี่สิบห้าเทียบกับพี่คนแคระแล้วที่อ่าพอเข้าใกล้ราวที่ยี่สิบเขาก็จะมีสูงถึงเกือบห้าร้อยแล้ว แล้วซึ่งตอนนี้เปิดเพดานไปอีกก็จะมีเพิ่มห้าร้อยกว่า ถามว่าจุดเด่นของเขาเทียบกับพี่คนแคระแล้วต่างกันยังไงเขาช่วงต้นเกมเขาจะมี max เลือดที่มากขึ้นนะ แล้วซึ่งทุกผมว่าฮีโร่ทุกตัวเลยนะที่ damage ไม่เยอะช่วงต้นเกมเขาก็ต้องไม่เก่งอยู่แล้วถูกไหมเราพี่อ่า Tide Warrior เราเนี้ยจะเก่งช่วงต้นเกมมากกว่าพี่คนแคระนิดนึงไป เพื่ออะไรผมยังมองไม่ออกเหมือนกัน ก็มีอยู่อย่างเดียวครับคือคือตัวเขาต้องเล่นโล่ไปด้วย ดังนั้นผมก็มองเขาว่าโล่ก็คงไปกับพวกสายเหล็กหรือเปล่าที่จะมี shield เหล็กในการเพิ่มค่าเหล็กได้ด้วย ก็ยังมองเห็นได้ไม่ชัดเช่นกัน ผมยังหาวิธีเล่นฮีโร่ตัวนี้ไม่ได้เลยนะ ซึ่งยังค่อนข้างยากสำหรับผมอยู่ เพราะว่าฮีโร่ที่ไม่มี damage เนี่ยผมบอกแล้วว่าช่วงต้นเกมอ่ะก็น่าจะสู้ใครไม่ค่อยได้ เว้นเสียแต่ว่าเอาผลมาเพิ่ม max เลือดเฉยๆ จริงๆบิวตัวฮีโร่ไปทางอื่นอะไรเงี้ยจะเป็นคิเป็น heal หรือเป็นอะไรที่ไม่ใช่ทางของตัวเองหรือเปล่า แต่ถ้าเล่นสาย เอช พี นี่ก็ก็ต้องเอาไปเทียบกับพี่คนแคนะ ซึ่งผมยังให้ภาษีพี่คนแคมากกว่า แต่พอ buff มาเป็น สามสิบห้า เนี่ยก็ยังพอน่าสนใจมากขึ้นอยู่นะ ยังพอเป็นทางเลือกในการหยิบเอามาสู้ได้ ซึ่งตัว ultimate ของเขาเทียบกับพี่คนแคแล้วพี่คนแคเขาเป็น damage ตรงๆเลยแบบไม่ต้องคิดอะไร แต่ว่าของพี่ Tide Warrior เนี่ยเขาจะเป็นการสร้างโล่ให้ตัวเองด้วยนะ อาจจะอึดมากกว่าพี่คนแคะหน่อยนึงหรือเปล่าทำให้เขาสามารถยืนในช่วงเลือดน้อยได้นานกว่าไหมอันนี้ก็น่าสนใจอยู่ การที่เขา buff มาแบบนี้ทำให้ตัวเขาที่แบบนอกสายตาผมไปเลย ตอนนี้ก็เริ่มอ่ะคิดว่าน่าจะมีการลองเล่นดูบ้างแล้วเผื่อได้ทำไกด์ให้เพื่อนๆรับชม มาต่อสมบัติกันดีกว่าครับผมตัว Treasure Journal ครับตั้งแต่ผมเล่นมาไม่มีสมบัติไหนในเกมนี้ที่โกงเท่าเกมนี้อีกแล้วไอ้จะไม่โกงเท่าชิ้นนี้อีกแล้วนะครับ เพราะว่า ผมว่าตัวอ่าหนังสือซาตานว่าโกงกันนะไอเทมชิ้นนี้ผมรู้ว่ามันสะเทือนมากกว่าอีก <laughs> เพราะว่าหนังสือซาตานถ้าเขาพลาดแพ้ไปหรือสมบัติอ่าป้องกันไม่มีนี่เขาก็มีโอกาสแพ้ได้นะ ถึงแม้ทำให้เขามีโอกาสติด top สี่ก็เถอะ แต่ตัว Treasure Journal นี่คือแบบสามารถค่าเพิ่มค่าประสบการณ์ให้คุณได้สูงถึง สองร้อย สามร้อย เลยทีเดียว ถ้าคุณมีบัตร วี ไอ พี ในการอ่าน refresh ซึ่งเพื่อนๆเขาก็มีทำคอนเทนต์มาให้เราเห็นกันแล้วนะแบบว่าทุกบันนะเต็มสี่ดาวกันหมดเลยเราบอกเลยว่าโคตร โอ พี หนึ่งเราจะได้ max เลือดที่มากขึ้นพอทุก level up ทุกๆบันที่มัน level up เราจะได้ max เลือดหนึ่งร้อย แล้วก็ประสิทธิภาพของอ่าเอฟเฟกต์โบนัสพิเศษจากแต่ละบันนี้เราก็ได้มาทั้งหมด รวมถึง skill ทองด้วย บอกเลยว่ามันมัน broken อ่ะมันเกินไปนะครับผม ตอนนี้เขาก็มีการปรับ balance มาละ ซึ่งจากเนี่ยห้าสิบเหลือสี่สิบห้าเช่ง phase แรกมันก็ไม่ได้โกงเท่าไหร่นะ เพราะว่าโกงสุดคือ phase ที่สาม การที่เขาไม่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ถึงต่อไปเหลือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็ถือว่าเป็นการปรับที่พอสมควรนะ ถ้าน้อยกว่านี้สมบัติมันก็ดูไปไม่รอดแล้วนะ อย่างน้อยเขากว่าจะโกงได้เขาต้องมีบัตร วี ไอ พี ก็ต้องเหลือมุมให้เขาได้เล่นอยู่เหมือนกันไม่งั้นสมบัติชิ้นนี้นี่ก็จะเน่าไม่มีคนหยิบเข้ามาใช้อีก ซึ่งการปรับแบบนี้ผมบอกว่ามันก็ค่อนข้างโอเคอยู่นะ ก็พอค่อนข้างอ่ะดีขึ้นมากกว่าเดิม ซึ่งอันเดิมนี่เพราะว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยโกงเกินไป แล้วก็ผมลองเทียบดูนะถ้าเราไม่มีบัตร วี ไอ พี เราเล่นตามปกติ เรา refresh หา skill ของเราตามปกติเนี่ย มันพอโอเคอยู่ไหม ผมก็จะเอาไปเทียบกับตัว Energy Collector นะ ที่จะเป็น base item ได้ค่าประสบการณ์ทุกๆราว ก็มีภาษีเหมือนเหมือนกันครับ เทียบกันเลยแล้วว่า Treasure Journal เนี่ย ก็ยังให้น้อยกว่า Energy Collector นะ ถ้าไม่มีบัตร วี ไอ พี card มาช่วย หรือว่าตัวแหวน Moonlit นะ ที่ทุกครั้งที่เรา refresh แล้วก็จะมีโอกาสได้เงินจากอ่า skill rare ที่ขึ้นมาในร้านหน้าร้านค้า ก็ถือว่าค่อนข้าง balance แล้วนะ ก็ไม่รู้ว่ายังโกงอยู่หรือเปล่า เพราะผมก็ยังไม่เซียนเหมือนกัน เพราะว่าไม่ชอบหยิบสมบัติอะไรที่มานั่ง combo กันนะ มันเป็นเงื่อนไขให้ตัวเองต้องใช้ tarot card เยอะ ซึ่งผมงก tarot card มากๆ เราไปดูสมบัติถัดไปกันดีกว่าครับผมเป็น Battlefield Cleaner นะ จะเป็นไอเทมอ่าไม้กวาดของเรานั่นเอง ก็เมื่อก่อนนะจะเป็นการได้เงินทุกๆอ่า round start นะครับผม ซึ่งหลังจากเราหยิบมามันยังไม่ได้ถูกไหมมันต้องได้ราวถัดไป ซึ่ง patch นี้เขาจะมีการปรับว่าเราเราหยิบมาปุ๊บก็จะได้อ่าตัวเงินมาทันทีเลยในราวนั้นด้วย ก็ถือว่าเป็น minor buff ที่ค่อนข้างดีนะ เพราะว่าเงินเพียงเล็กน้อยอาจจะหมายถึง skill หนึ่ง skill ที่คุณสามารถหยิบขึ้นมาได้ ซึ่งปกติแล้วตัว Battlefield Cleaner เนี่ย phase หนึ่งผมไม่เคยหยิบเลยนะสามสิบโกเนี่ยอาจจะมีหยิบบ้างถ้าตัวเลือกอื่นมันแย่แบบแย่ไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่มันจะไม่มีมันจะมีอันอื่นที่ดีกว่า ซึ่งไม้กวาดผมก็จะไม่พยายามไม่หยิบเลย phase หนึ่งเพราะสามสิบโกมันน้อยเกินไป หลังจากที่ buff มาแบบนี้น่าหยิบมากขึ้นไหมก็นิดนึงครับผม แต่ก็เพราะว่าสามสิบโกมันยังไม่ได้เปลี่ยนเกมเราขนาดนั้นอะเราไปหยิบไอเทมอื่นที่ยังมีโอกาสให้เงินมากกว่านี้ยังจะดีกว่า ก็ลองเพื่อนๆไปปรับใช้ดูนะครับ โดย phase สอง phase สามเนี่ยได้เงินแบบง่ายๆเลยเหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่นะ คือไม่ต้องคิดเยอะเลยคุณก็เอาพลังเงินที่การันตีให้คุณไปดีกว่า แล้วก็สมบัติชิ้นถัดมานะครับอ่า Absorption Bomb นะครับ จะเป็นอ่า skill ตัวอ่าสมบัติตัวระเบิดนะ ที่สามารถเลือก bunch แล้วก็หาบังคับให้ศัตรูต้องอ่าปลดล็อกระเบิดโดยการหยิบ skill ภายใน bunch ที่เราเลือก ซึ่งตอนนี้จะมีการปรับ buff ผมเรียกว่า buff มานะ เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยตัว Mirror Image เนี่ยมันไม่ได้รับผลละ เพราะว่าหลังจากที่เราไปสู้กับตัวอ่า Mirror ใช่ไหมตัวระเบิดของเราก็เสีย turn ฟรีเลยแทนที่เราจะได้อ่าไปบังคับศัตรูหยิบระเบิด หรือแม้กระทั่งอ่าไปอ่าทำให้ตัวศัตรูระเบิดแล้วเราได้เงินเนี่ย เราเสีย turn นั้นไปฟรีๆต้องมานั่งเลือกระเบิดใหม่ถือว่าเป็นข้อเสียของตัวระเบิดนะ ซึ่งตอนนี้เขาปรับแก้มาแล้วแสดงว่าถ้าเราเจอตัว Mirror เนี่ยตัวหลักของเขาเนี่ยที่เป็นเจ้าของตัว Mirror ก็จะได้ระเบิดจากเราไปด้วย หรือแม้กระทั่งตัวเราได้จาก Mirror ด้วยไหมน่าจะไม่นะ Mirror ตัว Mirror ที่ถือระเบิดก็ไม่น่าจะส่งไปให้คนอื่น มีแค่ผู้เล่นหลักที่เจอกับ Mirror แล้ว Mirror เขาก็จะได้ระเบิดไปเพราะมันก็จะเป็นระเบิดคูณสองนะ คิดว่าน่าจะเป็นแบบนี้มากกว่า ถือว่าเป็นการ buff ตัวระเบิดมาได้ค่อนข้างดีนะ ผมหงุดหงิดทุกครั้งเลยที่เจอกับ Mirror Image แล้วแบบระเบิดเราไม่ได้ใช้งานอะเสียดาย แล้วก็อันนี้ครับผมอ่า eliminate player อันนี้ก็ผมว่าปรับค่อนข้างสำคัญอยู่นะ เพราะว่าอย่างพี่ซาตานเนี่ยเจอระเบิดไปแล้วไม่แก้เนี่ยตู้มเดียวในจากเราไปแน่นอน แล้วสมมติว่าเงินเขาหมดแล้วเขาแก้ไม่ได้เขาซวยจริงๆเนี่ยผมบอกเลยว่าน่าจะมีคอนเทนต์ตลกให้เพื่อนๆได้ขำกันในห้องกันเลยแน่นอน ก็คร่าวๆคงประมาณนี้ที่เหลือ bug fix ผมยังไม่พูดถึงแล้วก็เพื่อนๆอย่าลืมนะ ไปอ่าที่เล่นอยู่บนโทรศัพท์ Android นะครับ ไปดาวน์โหลดตัว เอ พี เค File Update กันด้วย เพราะไม่งั้นคุณอาจจะเล่นกับบอทหรือว่ากับอะไรเขาคงไม่ตัดเราออกจากตัวเซิร์ฟเวอร์ทันทีนะเขาคงมีสำรองไว้สักช่วงหนึ่งจนถึงที่เขาปิดตัวอ่าเซิร์ฟเวอร์ patch เก่าไปแล้ว คุณอาจจะเริ่มเล่นไม่ได้แล้วประมาณนี้ ก็ยังไงก็ไปอัปเดตเป็น patch ล่าสุดดีกว่านะครับได้มาเล่นเซิร์ฟเวอร์เดียวกับเพื่อนๆด้วย เดี๋ยวจะไม่เจอเพื่อนๆหรือว่าเข้ารวมห้องเพื่อนๆไม่ได้ เราไปดูในเกมกันสักนิดหนึ่งกันดีกว่า โอเคครับเราไปเริ่มจากสมบัติกันเลย นี่ครับบัตร วี ไอ พี ที่เราใช้ combo นะ บัตร วี ไอ พี Moonlit แล้วก็ตัว Treasure Journal นะครับผม เดี๋ยวไว้ก่อนเรามาดูตัวไม้กวาดเราดีกว่านะครับ ก็ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดนะ แค่เขาเพิ่มคำว่า upon selection คือหยิบปุ๊บได้เงินปั๊บ ก็ดีอยู่ครับผมพอเป็นไอเทมที่ผมหยิบค่อนข้างบ่อยอยู่นะ สังเกตว่าเนี่ยได้ที่หนึ่งแล้วก็คือหยิบบ่อยมากๆ แล้วก็อ่าไอเทมถัดมาอยู่ไหนเอ่ย นี่ครับผมตัวระเบิดนะฮะ ไม่มีการบอกอะไรเพิ่มเติม ก็อย่างที่อธิบายไปเมื่อกี้นะครับผม เนี่ยแล้วซีซั่นนี้ผมยังไม่ได้หยิบมาใช้เลยนะ แล้วนี่ครับผม Treasure Journal ครับนี่ที่เป็นการปรับปรับมานะเหลือแค่แปดสิบเปอร์เซ็นต์ balance กันมากขึ้นแล้ว ถ้าไม่ได้ combo กับ Moonlit หรือบัตร วี ไอ พี ที่ผมอ่าบอกไปเมื่อกี้ครับผมไม่มี สอง อันนี้มา combo นะ ผมว่ามันก็ยังอ่าค่อนข้าง balance อยู่ แล้วรวมถึงตัว ผมเรียกว่าใบกัญชาเลยนะครับตัวอ่า Winter Blaze ตัวนี้ก็มีถือว่าเอามา combo กับ Treasure Journal ได้เช่นกัน รวมถึงตัว bonus cap ด้วยพวกสมบัติต่างๆ ที่ใช้ในการอาหาร refresh นี่สมบัติชิ้นนี้ดีมากๆเลยนะ ตั้งแต่ buff มาให้ทั้ง phase หนึ่ง phase สองทำงานร่วมกันได้เนี่ยถ้าหยิบมาพร้อมกันเนี่ยก็ค่อนข้างดี ก็สามารถเอาไป combo กับบัตร วี ไอ พี หรือบัตรอะไรก็ได้เพราะที่เราหยิบ skill เดิมซ้ำอ่าเราซื้อ สาม ครั้งโดยที่ไม่ซื้อ skill อื่นเลย แล้วก็จะเป็น skill max ไปเลย ก็การที่มี skill max สีทองก็ทำให้เราเก่งมากขึ้นได้ด้วยนะ แถมเป็นการแย่ง skill ศัตรูได้ดีเช่นกัน โอ้ยเริ่มแวะเยอะเกินไปแล้วกลับมานี้นิดนึง นี่ครับผมเป็นตัว Golden Chalice นะ มีสมบัติเหมือนเท่าเหมือนไม้กวาดเลยนะ ถ้าเราไม่กดใช้ใน phase หนึ่งก็ได้ สามสิบโกเหมือนกัน ซึ่งก่อนที่มันจะปรับตัวไม้กวาดเนี้ยผมมองว่าตัว Chalice Golden Chalice เนี่ย phase หนึ่งอ่ะดีกว่าไม้กวาดซะอีกเพราะเราสามารถจะเก็บเงินไปเอารางวัลอ่าที่สูงขึ้นก็ได้ หรือว่าเราจะกดรับทุกๆ turn ก็มีผลมากกว่าไม้กวาด สามสิบ โกอีกเพราะเราสามารถรับ สามสิบ โกตั้งแต่ราวแรกที่เราหยิบมา ซึ่งตอนนี้มีภาษีเท่ากันแล้วนะ แต่ phase สองนี้ก็ สี่สิบ โกนี่มันน้อยกว่าไม้กวาดนะไม้กวาดมา ห้าสิบ แล้วก็มีแค่สอง phase นะไม่มี phase สามก็คร่าวๆประมาณนี้เราไปดูฮีโร่กันดีกว่าครับผม พี อาร์ พีแบทแมนของเรานะ นี่ผมยังไม่ซื้อเลยเพราะว่า โอ้โหหกร้อย หกร้อยคริสตัลด้วยนอกสายตามากๆ เราเป็นการปรับ buff อ่า max เอช พี มาทุกๆหนึ่ง skill ของสายโล่นะ ซึ่งเรามาดูกันดีกว่าว่าสายโล่เรามี skill ทั้งหมดเท่าไหร่กัน ไปเลยครับสาย shield นะเดี๋ยวผมลองนะนี่มีแถวละสี่นะสี่สองแปดสี่สามสิบสองนะสี่สี่สิบหกมีทั้งหมดสิบเจ็ด skill เอ้ยสิบเจ็ดอ่าใช่ครับผมสิบเจ็ด skill นะเพื่อนๆงงว่าทำไม skill มันเยอะจังเลยสิบเจ็ด skill อย่าลืมว่าเวลาเราเข้าร่วมเกมไปแล้วว่ามันจะมีสี่บันที่ถูกแบนออกไป ดังนั้น สิบเจ็ดลบสี่ก็จะเหลือเท่าไหร่นะครับผมเหลือ สิบสาม นั่นเองก็ถ้าเหลือ สิบสาม skill แล้วตัว max ของเขานี่ก็น่าจะได้ประมาณสักอ่าคูณสิบไปก่อนนะครับเป็น สามร้อยห้าสิบ แล้วก็อีกสามนะอีกสามร้อยห้าก็ประมาณสักอ่าสี่ร้อยห้าสิบห้าเหรอครับถ้าจะถ้าผมบวกเลขไม่ผิดนะ ก็ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบห้า นะ สี่ร้อยห้าสิบห้า มันก็ยังน้อยกว่าพี่คนแคะไหมคนพี่คนแคะเขาเพิ่ม ยี่สิบห้าทุก turn สิบ turn ก็สองร้อยห้าสิบแล้ว ซึ่งอ่าสิบห้า สิบห้า turn ก็มีความใกล้เคียงกันแล้ว แต่ว่าตัวพี่แบทแมนของเราเขาต้องหยิบทุก skill นะ ที่ผมรวม skill ทองมาด้วยนะเขายังได้แค่ สี่ร้อย กว่า ก็ถือว่าดีกว่าอันเดิมนะ อันเดิม ยี่สิบห้า ต่อ skill เพื่อนๆไม่ต้องนึกถึงครับ แค่ สามร้อยยี่สิบห้า เท่านั้นมี skill โล่ทุก skill รวมถึง skill ทองแล้วเนี่ย ก็ได้แค่ สามร้อยยี่สิบห้า ผมดูแล้วมันรันทดมาก ควร buff ตั้งนานละ ultimate เขาผมก็อยากให้ buff นะ พอสร้างความเสียหายตาม max เลือดเนาะแล้วก็เป็นการสร้างโล่ สร้างโล่เท่าเท่าค่าที่เราทำได้ Stack of Shield สร้างโล่ที่ตัวเราแล้วก็สร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยห้าสิบ อ๋อ สร้างโล่ตามค่า max เลือดนะ ก็ถือว่าตัวเขาสามารถอ่ามี skill ทางด้าน Defensive มากกว่าตัวพี่คนแคะนะ แต่ก็ต้องเป็นอ่า skill ที่เป็นทางสายโล่นะ ซึ่งผมว่ายังไงพี่คนแคะเขาก็ดูมีภาษีดีกว่านะ เพราะ ultimate เขาก็แรงกว่า แต่ว่าพี่อ่า พี่อ่าแบทแมนของเราเนี่ยเขาน่าจะทำให้ตัวเองอึดมากขึ้น อาจจะมีโอกาสยืนในช่วงอ่าเลือดน้อยได้นานมากกว่าพี่คนแคะเพราะ ultimate เขาสามารถสร้างโล่ได้ด้วย อืม แต่เขาจะเป็นต้องหยิบ skill โล่ด้วยนะ ก็มีเงื่อนไขที่แตกต่างกัน แต่ผมบอกแล้วว่าหลังจาก buff มาแล้วเนี่ยทำให้ตัวเขาเริ่มมีความน่าเล่นมากขึ้น จากก่อนหน้านี้ผมยกให้เป็นฮีโร่ยอดแย่เลยนะ โอเคครับผม patch นี้ก็คร่าวๆประมาณนี้นะ เพื่อนๆแล้วก็ไปลองเล่นกันดูหรือถ้ามี patch ใหม่ๆมาผมพยายามรีบอัพ รอบนี้ผมอัพช้าไปนิดนึงครับผมยังไม่มีเวลาเท่าไหร่ ก็ขออภัยด้วยนะครับผมอ่าขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับอ่าถ้าชอบก็กดไลค์ให้เป็นกำลังใจกับผมหน่อย ผมจะได้ขยันทำคลิปออกมาเยอะๆส่วนเพื่อนๆอยากได้คลิปเกี่ยวกับอะไรยังไงบ้างเกี่ยวกับเกมนี้ก็แนะนำกันมาได้นะ ผมพร้อมที่จะอ่าทำมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ